Every day my papa would work to try to make ends meet, to see that we would eat, keep those shoes upon my feet. Every night my papa would take me, tuck me in my bed, kiss me on my head, after all my prayers were said. There were years.
ตั้งใจเรียนเอาลูก
กินยาเพื่อสุขภาพ อย่าไปเคี้ยวมันต้องกลืนกรึบ โอ้โหสุดยอดเลย มียาครบชุด ล้างอาหาร บำรุงเลือดบำรุงเลือด โอเค จะต้องกินน้ำตามเยอะนะ <laughs> โอ้กินข้าวยังเนี่ยเรียบร้อย
อย่าดื้อ นั่งลง เอาไม้มา ออก เย็นดื้อเลย
<laughs> เออ ดีใจ นั่นนั่น ขอ อะไรนะ
หัวเราะ
ซาใช่ไหม
มันไม่ใช่
โอ้นี่ ปูต้อปูต้อ ในคุละ จากต้นนะครับ สุดยอดเลย เรียกว่าสดๆ นี่ครับ มือ แซ่บอร่อยอร่อยเขย่าเขย่าเขย่าลงมา นี่ได้เลย เยอะเลย เออ ดู มาแล้วมาแล้ว ขึ้นมากินละ โอ้โห
เออจัดไปสวยงามดี
สวยสวยสวย
พอเดี๋ยวก็จัดงานประจำปีทุกปี
นี่แหละ
โชว์ยาหน่อย โชว์ยาหน่อย
นี่
แต่ว่าอะไรมันสู้นกไม่ได้
นี่ไงนี่ มะขามเทศปอกมะขามเทศ ของอร่อย
มะขามพระพยอม
<laughs> มะขามเทศ เอาเม็ดออกก่อนเด้อ เอาเม็ดออกก่อนป่ะ เอาไว้กินเนี่ย เป็นไงโอเคไหม สบายแล้วนี้กินนม เอ็นชัวผสม น้ำผึ้ง มีแรงแล้วยกนิ้วสิ ยกนิ้วหน่อย นี่ มีแรงแล้ว สุดยอดสุดยอด
แพง แพงมาก ครับเคยไปยืนดูแล้วไง
ปากแล้วติ๋มครับ นี่สดชื่นแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องเป็นห่วง
นี่ อาติ๋มบอกว่าหายไวๆนะลุงต้อนี่ หายแล้ว
หายแล้ว ออกเลยแล้ว
นี่โอ้นี่ เอานะครับมีโทรศัพท์เข้าครับ
ปุ่ม
ว่าไง
ป๋า
ครับผม
ฮัลโหล
ได้ยินอยู่ได้ยิน
ป๋าเป็นไง
ฮะ
เป็นไงมั่งพร้อมยังพร้อมไหม
พร้อมแล้ว
โอ้ไม่ต้องตื่นเต้นเด้อ
ไม่ตื่น
เครื่องบินเร็วกว่านี้ไม่ได้แล้วพรุ่งนี้บ่าย
ไม่ ไม่ตื่นไม่เต้นเลย
ประชุมกับผู้ว่าด้วยเนาะ ป๋าเห็นกระเช้าผู้ว่าแล้วใช่ไหม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
จ้าแล้วก็มีอันหนึ่งของเพื่อนปุ้มมั้งรู้สึกว่าเขาไม่บอกกันหรอกเขาบอกลงบอก
ซดน้ำก่อน กินโชว์ก่อน <laughs> โอ้ อร่อยอร่อยเพิ่มพลังเพิ่มพลัง
หมาหมูหมากาไก่ที่เลี้ยงไว้น่ะ
มีคนดูแล
ไม่ต้องห่วง
ไม่ห่วง
นะโอเคเดี๋ยวป๋าจะเจอกัน
จ้าจ้าจ้า
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี
อาการเป็นไงครับ อัปเดตหน่อยสิครับ โอเคไหม
ดีขึ้น
เย็น
ดีขึ้น ยกนิ้วหน่อยยกนิ้วหน่อยยกนิ้วหน่อย
เปิดพัดลมให้
ยกนิ้ว
แล้วก็เรียก ลูกปิดพัดลม
นั่นแหละ
แล้วก็ให้เปิด แล้วก็ให้ปิด
แล้วเย็นก็ปิดเนาะ
เย็นก็ปิด
เย็นก็ปิด
มันเป็นหวัดนี่เลย
แต่ก็มีอีกทางหนึ่งนะ
ครับผม
สูงแม่ของเรา
อ๋อครับครับนั่นแหละ
แป้งก็ร้อน
รอแล้ว นั่นแหละ สบายแล้วนี่
ที่โกแล้วค่ะ
ไม่ต้องห่วงนะ พักผ่อนถ้าหิวน้ำเดี๋ยวให้น้าน้อยหยดน้ำให้แต่ว่า
ร่างกายค่อยปรับ
ของอื่นอย่าพึ่ง ครับครับครับจิบนั่นแหละ
กินนิดเดียวแหละ
อันนี้น้ำอะไร
เช็ดเช็ด
อย่าเผลอนะเดี๋ยวแกไปคว้า
ไม่พยายามทาลิปมันเนี่ยปากแห้งทาลิปให้หน่อย
ครับครับ แข็งแรงแล้ว แข็งแรง
ทามือก่อน
เป็นไงบ้างครับเอาทักทายหน่อยสิ สวัสดีเลยทักทายทักทาย <laughs> สบายสบาย
สูงเพราะว่าถ้าต่ำปั๊บเลือดมันจะไปนี่ แล้วก็เวลากินให้ตะแคงเนอะบอกนี่ปั๊บมันจะเข้าหลอดลม
คือจะกินก็พี่เองยังปรับทาได้กินค่ะได้ไปดิหาเมื่อ
ต้องตะแคงกินเพราะว่าถ้าเข้าหลอดลมแล้วจะยาก
แต่พัดลมไปเบิกแกโรงพยาบาลเมื่อกี้แว่งข้าง
ที่ตกนี่เนาะมันคือ
จะได้ต้องซื้อ มุกลงเราคืออ้วนอยากมาจริงเอาพี่เตอร์ไปเตยมา
ต้องทำทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็นถ้าอยู่เฉยๆกล้ามเนื้อเขาก็จะไอ้นั้น มันจะไม่มีแรงเรียกว่ากล้ามเนื้ออ่อนแรง อย่างนี้ หมอนี่หมอเขาพูดเองนะเขาเรียกว่าทำกายภาพ ทำเช้าเย็นเช้าเย็นพี่ต้อยจะมีแรงนะพอมีแรงปั๊บเดี๋ยวเรียกกำลัง นะ ร้อนร้อนนั่นแหละเห็นไหมเลือดลมมันเดิน เนี่ยเช้าเช้ามานวดฝ่าเท้าเนี่ย
Me on my head after all my prayers were said. There were years of sadness and of tears. Through it all, together we were strong.
กลับมาอยู่บ้านเว้ยจะจัดสรรที่ให้ถูกต้อง
ป๋าอยากให้พี่กลับบ้านนะ
อยากมาอยู่บ้านอยู่ช่องนะ เห็นไหมที่เห็นไหมร้านค้า ป๋าก็ดึง <coughs> ไม้ออก <coughs> ไว้เสา
ครับ ขายของสบายเลยที่บ้านที่สังขะ เอาปิ๊ก นะ
But so did I. I could tell Mama wasn't well.